นี่เก็บลูกลูกที่มันร่วงมาลูกหนึ่ง ไอ้มาที่สวนทุเรียนพี่ชุมพลที่โนนสะอาดนะคะ นี่เป็นช่อดอกแล้ว ดอกสวยเชียว ไหน โอ้นั่นไงนู่นไง อันที่เป็นลูกแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู อันนี้จับลูกแล้ว อันนี้เป็นขึ้นเป็นช่อดอกมาแล้วแต่ว่าจับไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องจะร่วง
นี่นี่กาวนี่ทางนี้เป็นหมากแล้วนี่
เห็นแล้ว อู้นี่ต้นนี้
ดกแหง
เย้
เออที่จับอุณหภูมิ
นี่ ลูกนี้หล่น ทุเรียนน้อย นู่น มีไม่กี่ต้นนะคะ แต่ว่าจับลูกแล้วนะ ทางนู้นก็มี นั่น อันนี้ก็จับลูกแล้วเหมือนกัน ส่วนพี่ชุมพลโนนสะอาดนะคะ ใครอยากทานจองได้นะ นี่เก็บลูกลูกที่มันร่วงมาลูกหนึ่ง เห็นต้นข้างหลังไหม อู้ ดอกกำลังน่ารักตะมุตะมิเลยนะคะ นี่ เย่ เดี๋ยวถ้าน้องเป็นจับลูกโตกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราพามาเที่ยวกันอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้มาเอารังผึ้งมิ้ม พี่ชุมพลเอาให้ ขอบคุณนะคะ